สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มสุดฮอตอย่างนนกุลชานนท์สันตินธรกุลอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังคบหาดูใจกันกับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแอฟทักษอร พักสุขเจริญ และสำหรับเรื่องราวความรักตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ หวานมากๆ และนนกุลก็พร้อมจะสร้างครอบครัวมากๆ ล่าสุดทางด้านของแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ก็ได้เดินทางไปอเมริกา ซึ่งนนกุลก็ทำหน้าที่ไปส่งถึงสนามบิน และแน่นอนว่าถ้าแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่เดินทางกลับ ก็คงจะมีหวานใจสุดหล่อไปรอรับกลับบ้านอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต่อมาทางด้านของหนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์รูปกับขวดน้ำหอมใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่ากลิ่นหอมของผม งานนี้ก็ทำเอาพิธีกรอย่างบุงโกะถึงกับรีบเข้าไปแซวว่าหอมถึงนี่เลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหอมถึงนี่คือหอมถึงอเมริกาหรือเปล่านะ และทางด้านแฟนคลับก็ไม่รอช้าแห่เข้ามาแซวถึงแอฟทักษอรทันที อาทิเช่น ต้องให้ความรักกลับจากอเมริกามาพิสูจน์แล้วล่ะค่ะ ว่าหอมจริงหรือเปล่า พี่ลองดมเสื้อผมหน่อยสิ ว่าหอมไหม กลิ่นอะไรให้ทาย ต่อไปต้องใช้มุกนี้นะคะนนกุล แล้วจะให้เสื้อเหม็นได้ไงคะ เพราะคุณชานนท์ใช้น้ำหอม ฉีดนิดเดียวกลิ่นติดทนนานไปทั้งวันเลย เล่นมุกเสื้อเหม็นกับแฟนพี่แอฟคนสวยไม่ผ่านค่ะ เพราะชานนท์เขาตัวหอม จะตามความรักไปอเมริกาไหมคะ จะฝากถามว่าหอมไหม อยากได้ยินความรักตอบว่าแต่งค่ะ ความรักของนนท์บินไปเที่ยวที่อเมริกาอยู่ ไม่รู้ว่ากลิ่นหอมจะลอยไปหาคุณแฟนให้รีบกลับมาไหมนะ คิดถึงแล้ว ทำไงดีล่ะคะ ไม่เชื่อ ขอใครมาพิสูจน์กลิ่นหอมนี้ด้วยสักคนได้ไหมคะ รอเขากลับมา คิดถึงจัง สำหรับงานนี้หนุ่มนนกุลก็โดนแซวแบบฉ่ำๆไปเลยทีเดียวค่ะ แซวไปถึงมุกที่ว่าเสื้อผมเหม็นไหม งานนี้น้ำหอมจะหอมจริงไหม ก็ต้องรอคนที่อเมริกากลับมาพิสูจน์แล้วค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง News Update ของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ